สวัสดี อุ้ยร้อน สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันดีๆ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาค่ะทุกคนนะคะ เมื่อวาน ยี่สิบสาม ตุลาเป็นวันปิยมหาราชนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆ เพราะอะไร เงินเดือนเขาเราค่ะพี่น้อง <laughs> สิ่งสิ่งที่ เอ่อเราชอบเรา ขาดไม่ได้ก็คือเงิน <laughs> นี่ค่ะแต่ละวัน แต่ละวันแต่ละเดย์ก็ เราจะมีไอช่อง ช่องไอสำหรับทายทำนายไพ่วันละใบของแม่ใหญ่ใหม่อุ้ยวันนี้เป็นไพ่แม่ใหญ่ใหม่ดีมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นวันดีๆของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ กินโสมค่ะทุกคน กำลังจะกินโสม มันก็เลยเป็นน้ำร้อนค่ะนี่ เป็นน้ำห้อนนะคะ อันนี้โสมจากปีที่แล้ว โสมจากเกาหลีนะคะ ปีที่แล้วพ่อดอง พ่อดองเกาหลีเอามาฝากนะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะ ปีนี้มาอีกแล้วนะคะ ลูกเขยมาค่ะ ปีนี้ลูกเขยมา ลูกเขยเอาเอาโสมมาฝากอีกแล้ว ยังของปีที่แล้วเหลือนิดหน่อยก็กำลังจะหมดพอดีนะคะ สำหรับ ปีนี้นะคะ นี่ของฝาก ของฝากจากลูกเขยกับลูกสาวเกาหลีเอามาฝาก อันนี้ก็เป็นโสมนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้ใส่น้ำร้อนอยู่ ปีนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันไอของฝากอื่นๆก็ยังยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เพราะว่า ได้ดูเป็นบางชิ้น นี่อยู่กล่องนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันว่า ลูกสาวเอาอะไรมาฝากแม่บ้าง อ๋อ ปีนี้เป็นแบบนี้ค่ะ ที่แล้วเป็นซองใหญ่ๆ เป็นน้ำอย่างนี้นะคะ ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นแบบนี้ค่ะ กินแล้วก็แข็งแรงเดี๋ยว เอาน้ำเติมก่อนเมื่อกี้ร้อนจีเลยน้ำร้อนมันร้อนจัดนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นกินโสมได้ กินแล้วจะทำให้รู้สึก จะร้อนๆค่ะทุกคน โอ้ยเต็มเต็มแก้วเต็มแก้ว หอม จะมีความหอม เดี๋ยวดูหน้าตาเป็นยังไง ขอบคุณลูกสาวนะคะ เยลิมกับ ปาร์คโฮชาน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะกินให้แข็งแรงเลยนะคะ อ๋อ เป็นแบบนี้ค่ะ ที่ว่าฉีกแล้วก็สามารถกินได้เลยนะคะ ซองนึงก็จะมี อ๋อ มีห้าค่ะ ในในกล่องเล็กจะมีห้า แล้วในกล่องใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหกค่ะ ในกล่องใหญ่ก็จะมีหก อันนี้มาฝาก ก็ฝากญาติพี่น้องไปเยอะเลยค่ะ ลูกสาวก็นี่ มันจะเป็นภาษาเกาหลีเขาก็จะเขียนมาว่า อันนี้ทาฝ้าค่ะ ทาฝ้า อะไร นี่ บำรุงรอบดวงตา ว้า คุณแม่คืออีสวยแท้ แกะห้างใดแล้วมาดิ คุณแม่คืออีสวยแท้ มีรอบดวงตรงดวงตาแท้ ลูกสาวก็ได้โอ้ เป็นแบบนี้ อันนี้ทารอบดวงตา อันนี้ใช้ประจำทุกวันลบรอยริ้วรอยนะคะ หน้าตาสดใสว่าสั้น สดใสลบริ้วรอย อันนี้เป็น โอ้ย มีแต่ลบริ้วรอยค่ะพี่น้อง ย่านแม่เฒ่า ลบริ้วรอยคุณแม่ ย่านแม่บ่สวย นี่ค่ะ เป็นบักหอยทาก อันนี้ก่อนนอนค่ะ อันนี้ก่อนนอน เป็นรองพื้นค่ะทุกคนรองพื้น ฝากของฝากให้จบก่อน ปึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตะเกียบค่ะ อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ก็ฟื้นฟู ฟื้นฟูผิวนะคะ อันนี้แป้งให้มาสอง สองอันเลยนะคะ แป้งกับคุชชั่นนะคะ อันนี้ เข็มกลัด อันลบริ้วรอยอีกเหมือนเดิม ย่านแต่แม่เฒ่าลบริ้วรอย อันนี้นี่ค่ะ เยอะแยะเลยลิปสติก ลิปสติกนางฟ้า โอเค อันนี้ก็ลิปสติก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนขอบปาก อันนี้ ฝ้ากระ อันนี้แจ้งข่าวข่าวเรื่องน้องอุ๋งอิงที่แม่ใหญ่ใหม่ได้พูดไปว่า เอออีได้ไปบ่เนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สรุปแล้วนะคะบ่ได้ไปค่ะพี่น้อง ยี่สิบสี่นะคะ โลตัสมีนบุรีนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยหลานซ้ายอิบเข้ากรุงเทพนะคะ เข้ากรุงเทพนะคะยี่สิบห้า นี่ค่ะ ยี่สิบห้าก็ สวนน้ำดีๆนะคะ อยู่สวนน้ำ ยี่สิบหกนี่ประจันตคามนะคะ ยี่สิบหกประจันตคาม บ่มีคนเฝ้าบ้านก็เลยบ่ได้ไป พี่น้องเอ้ยวันที่สามสิบพุ่นละจังอีได้ไปพี่ บ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะคิดฮอดแล้วนะคะบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิง นะคะ แม่ยายไม่ไปชม อ่าเข้ากลุ่มปิดหนึ่งร้อย สามสิบเก้านะคะ แม่ยายใหม่ซื้อ กับพ่อเอกไปแล้วนะคะนะคะซื้อบัตร ล่วงหน้าเพื่อจะได้ชิงโชคนะคะในวันที่สามสิบซื้อไปสองบัตรค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อเอกก็อีส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้สำหรับมาลัยวันที่สามสิบของอีล่าน้อยอุ๋งอิงนี่ นะคะมาลัยแสนแตกแล้วนะคะ บ้านหนองคูนะคะงานบุญบ้านหนองคูนะคะไปตุ่มไปโฮมกันค่ะบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิงค่ะพี่น้อง กะไปร่วมทำบุญเนาะ ไปเฮ็ดบุญอัน น้ำกันค่ะพี่น้อง มีแต่มีความสุขม่วนไปหน้า มีแต่ม่วนไปหน้าค่ะ บ่ได้ลองลิปสติก เป็นจั่งใดน้อลิปสติกเพิ่นนี่ ซื้อสีใดมาให้คุณแม่เนาะนี่ สีแบบใด เอ้า ร่วงไปแล้ว บาดหาดขึ้นไปข้างเทิงพุ่น <laughs> อึ๊บ เดี๋ยวเอาหลอดใหม่มาดูก่อน ทิชชู่อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวหาทิชชู่เช็ดสีนี่ออกก่อน อันนี้ออกลื่นๆ อืม ชอบชอบ กลิ่นก็หอม น่ากิน กลิ่นหอมดี อันนี้ลิปสติกนางฟ้าวาสั้น เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งสีนี่ครับพี่น้อง สีหยังนี่ สีแดงเหรอ สวยดีตัวล่ะ สีสวยอยู่ เอาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน